สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้เราเข้าเส้นทาง ขึ้นเขานะคะ พี่น้อง เขาสูงสุดนะคะของประเทศเบลเยียมนะคะ ของตอนบน อะไรเขาเรียกอะไรอาร์เดเนอร์ค่ะพี่น้องนะคะ ก็ก็จะมาเดินป่ากันพี่น้องแดดส่อง เวลาหน้าหนาวนี่หนาวจริง ๆ ค่ะ พี่น้องก็เขาจะมาเล่นสกีกันที่นี่นะคะ ดูวิวทัศน์ค่ะพี่น้องวิวทัศน์สวยนะคะ พี่น้อง เวลาหน้าหนาวนี่หิมะลงสวยมาก นะคะ อากาศดีค่ะ แดดดีนะคะ พี่น้อง ธรรมชาติเบลเยียมก็จะมีต้นไม้เยอะค่ะ พี่น้องนะคะ วิวทัศน์สวย ต้นไม้สวยค่ะ เราออกกำลังกายอีกพี่น้อง ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ สัญชัย นะอากาศดีค่ะพี่น้อง อยู่ข้างนอกประมาณแปดองศานะคะ แต่อยู่ในรถนี่ก็ยี่สิบสององศาเพราะเราเปิดแอร์นะคะ มีแดดแต่อากาศหนาวนะคะแปดองศา อย่า ดูนะคะว่าประเทศเบลเยียมนะคะ มีแต่ต้นไม้ล้อมรอบค่ะ พี่น้องอุดมสมบูรณ์นะคะ โอ้ลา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 ลงเขา อืมพี่น้องสวยสวยสวยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วย แดดโอ้โห อืม เขียวชอุ่มสวยค่ะพี่น้อง โอ้โห ลงเขาแล้วพี่น้อง ลงเขานะคะ สวยงามมากนะคะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ เออ สีเหลืองอลามธรรมชาติสวยค่ะพี่น้อง เอียอุ๊บ
Spa away.
สวยงามธรรมชาติดี ต้นไม้สีเหลืองอลามสวยเลยค่ะ โซโอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะพี่น้อง อึ๊บนะคะ โอ้บนเขาสวยงามมากพี่น้อง ปิง open ไป โอเค we go ซูเปอร์มาร์เก็ตหาห้องน้ำก่อนพี่น้อง Aldi also have โอเค so โอ้โห หนาวค่ะพี่น้องโอ้โหออกมาหนาวเลย อุ้ย you open bijna ไหม Bijna ปก ช่วงยังไงยังไง You verder voor een beetje นะ มึงก็ทำให้มึงเงียบๆยังไงไอ้เนี่ย เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะพี่น้อง อืม มาเข้าห้องน้ำซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้อากาศหนาวค่ะพี่น้องแปดองศานะคะมีแดด อันนี้คือรอบๆนะคะพี่น้องที่เรามาจอดเข้าห้องน้ำนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้เป็นตอนใต้ค่ะพี่น้องพูดผิดแต่คิดว่าเราอยู่อ่าบนเอ่อนั่นนะคะ อันนี้ทางใต้นะคะวิวทิวทัศน์เดี๋ยวอยู่เหนือก็สวยมากเลย อ่าเดี๋ยวป้าก็จะทำให้ดูนะคะ ปีศาโอ้ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ใหญ่พี่น้อง ติดเขาโอ้โห เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มากน่าทาน อืม มาซื้อผัก ลูกชายค่ะอืม ขับนิ่มมากรถคันนี้นะคะพี่น้องโอ้โห ไม่ได้ล่าง อุ้ย เฟลวาตนู อุ้ย น้ำไปจากไหนเนี่ย น้ำไหลใต้รถ ตายแล้ว หม้อน้ำรั่วเปล่าวะนี่ วิศวะตะกุม Here many water. Here so open the door open. Waar komt vandaan hier water? Kom hier veel. Hm? Eifer.
I hear the water also.
Ja. Hier water komt heel veel. I think.
Yeah, heater come, water come in from rain, I think so.
Oh, I think I have the problem from
Hier.
Yeah.
Yeah, I hope no have problem daarom. Yeah, yeah. Up. Scary have up.
I found the place, I think. drie, vier, zeven. Okay. How, how you have to go? Close. You have to push ro- route.
Yeah, yeah. Push uh, beginning. No, no, start. Yeah, yeah.
Oh my godverdomme toch!
Now is good. Say, say start. Next on gear. Close. New, new, new again. Close now.
Ik kan niet lezen.
Beginning new again.
De vertrouwde maps.
Yeah, now that's good. Yeah, I forget take.
You tell me.
Rijd naar het noorden, richting Avenue de la Poêlée, de N zeshonderddrieëndertig.
I see Tom Tom not show. You can try put inside here. Yeah, here the big mountain here, so uh,
Blijf zeven kilometer doorrijden op de N zeshonderddrieëndertig.
สะพาน Yeah, around this club here, so city.
Ja, ik weet niet of dat nu, nu rechtdoor is of, of...
Run. Here, uh, links, my come here, so the links. Here, link come here, so I think so.
Where is he showing?
Here, here, auto here, or you come further.
Ik denk dat het verkeerd is, maar...
Nee, dat is goed. Ja, sind gut. โอ้ใต้สะพานลอยสูง Because have many uh, this, yeah. ใต้สะพานลงสูงสูงพี่น้อง โอ้โหโอ้ภูเขา สวยค่ะพี่น้องบนเขา โอ้ลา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 สองข้างทางภูเขากำลังขึ้นเขาค่ะกำลังขึ้นเขาค่ะพี่น้อง สวยงามมากนะคะอื ช่วงนี้ก็เป็น tourist พวกปั่นจักรยานนะคะ พี่น้องโอ้ทิวทัศน์สวยมาก อีกประมาณสี่นาทีนะคะ ก็ถึงที่โหน้ำใสเย็นกูโฟลเราพี่ภูว่าโอ้สุดเพราะตรงนี้จะเป็นที่ tourist เขาจะมาเดินกันเยอะนะคะ พี่น้อง ว่าจะไปถ้ำไอ้ลุงไม้ก็ขี้เกียจไกลกว่าจากนี้นิดนึงนะคะ พี่น้อง แล้วก็มาดูทิวทัศน์โอ้โห water พี่น้องนะคะสายน้ำคลองที่เขาจะพายเรือนะคะ พี่น้องพายเรือเอ่อเรือเขาเรียกอะไรนะอ่าเหมือนเรือเรือพลาสติกยาวๆนะลืมชื่อแล้วตะกี้พูดอยู่หยกหยกอือฮึอืมมินี่เอาตัวตรงนี้เขาพวกฝรั่งเขาก็จะมาพักผ่อนกันอยู่ที่นี่นะคะพี่น้อง camping นะฮะ camping. What the boat if you say there here so ไหม From the met kum the water what the boat?
I don't know.
Plastic. I forget.
Kayak.
เออกายักจ้ะเพราะว่าจะเป็นเรือกายักนะคะ พี่น้องสำหรับพายนะสองคนสามคนนั่ง มันจะเป็นสายน้ำนะคะ เมื่อก่อนหลายสิบปีป้าเคยมานะคะ มากับลูก เมื่อก่อนลูกยังเด็กนะคะ
I think people begin to walk here. I see many car. I think people park the car here and begin to walk.
You nog niet heb nog meer dan tien minuten baby something yeah. เขาพี่น้องเลยสวยมาก Water scour ปะซุปอือหือโอ้โหดูดิค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเอ่อต้นไม้สีเหลืองอลามนะคะพี่น้องกำลังไอ้นั่นเลย มันกำลังดอกไม้ร่วง ต้นไม้ร่วงนะคะ
Over driehonderd meter en je arriveert op je bestemming.
ดูมา ตอนนี้ก็กินข้าวครับพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะได้เดินนะคะเอามันทำเบาะลงทำไมวะไอ้นี่อ่ะ Why you ploy from the say to กุมมันนี่เด้อประสาทไอ้นี่มันเป็นคนยังไงของมัน After sit after my eat the better. Open after. Come here sit outside here. เนี่ยเห็นบ่นี่ Easy พี่น้อง โอ้ย ปิกนิกค่ะพี่น้องเนาะ I have beef stick back for you นะ eating อันนี้กินขนมปัง
Ik, uh, ik ga maar koeken eten, dat is alles.
You can sit here.
Hè.
อ่าพี่น้องข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวมานะฮะเฮ็ดลาบเฮ็ดน้ำตกมากค่ะพี่น้อง <laughs> ลาบน้ำตกนะคะนี่เห็นบ่กินก้อนค่ะพี่น้องทำมาง่ายๆ อือหือหัวขี้เหนียวสิละค่ะ นะคะพี่น้องดูสิ เพราะว่ามันเป็นธารน้ำนะคะ เราจะต้องเดิน เดินนะคะ พี่น้องอ่าทวนน้ำนะคะ เดินไปนู่นเลยนะคะ ลงไปข้างล่างเลย บนเขาว่าจะเดินได้สักแค่ไหนนะคะ พี่น้อง มันจะมีคนเดินแล้วยังไงนะคะ เออ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อนะคะ เอาเอาแค่นี้แหละค่ะ พี่น้อง น้ำตกค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆ กินรองท้องกันเพราะว่ามันอยู่นี่มันไม่มีอะไรกินนะคะปึ๊บแล้วก็มีทอดไอ้นี่fish cake นะคะ ทอดมันนะพี่น้องเดี๋ยวล้างมือก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ